Hello, it's me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ผมทศจากเพจขี่ช้างช้อนหุ้นครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้รวบรวมเนื้อหาข่าวสาร มานำเสนอท่านผู้ชม พร้อมกับวิเคราะห์กราฟเทคนิคตามข่าว ที่ได้หยิบยกมาให้กับท่านผู้ชม ได้นำเอาไปศึกษาต่อเพื่อการลงทุน เพื่อเป็นแนวทางการศึกษากับผู้ที่สนใจ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจและช่องของผมด้วยนะครับ และร่วมเป็นผู้สนับสนุนให้กันตลอดไปนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราเดินทางมาถึง EP 20 แล้วนะครับสำหรับเพจขี่ช้างช้อนหุ้นหรือช่องขี่ช้างช้อนหุ้นของเรานะครับ ก็วันนี้ผมก็รวบรวมข่าวสารนะครับมาทั้งหมด 3 ข่าวด้วยกันนะครับเพื่อเอามา สรุปข่าวประเด็นสำคัญเนาะ ก็คือมี หุ้น TEAM นะครับหุ้น ITC นะครับแล้วก็หุ้น BGRIM นะครับมีการวิเคราะห์กราฟให้กับท่านผู้ชมด้วยนะพร้อมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม
Ready, go!
ข่าวแรกนะครับก็คือของ TEAM นะครับเขาบอกว่างบ Q2 พุ่งสุดโต่งนะครับโครงข่าย 5G นะครับ TEAM นะครับงบ Q2 พุ่งสุดโต่งโครงข่าย 5G ทั่วโลกหนุนนะครับ ข่าวนี้มาจากมิติหุ้นนะครับผมขอบคุณมิติหุ้นด้วยนะครับ TEAM นะครับเป็นผู้พัฒนาออกแบบผลิตภัณฑ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ PCBA แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์สำเร็จรูปโดย อุตสาหกรรมเนี่ยเปิดเผยว่าแนวโน้มผลงาน Q2 ปี 66 นะครับ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยเพราะว่าได้รับอานิสงส์จากโครงข่าย 5G แล้วก็ Data Center นะครับสนับสนุนเนี่ยให้หลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยต่างทุ่มงบลงทุนเพื่อปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีให้เข้ากับยุคปัจจุบันนะครับ หวังเพิ่มขีดความสามารถนะครับผม ต่างชาติเนี่ยมีการสั่งออเดอร์ นะครับเพียบเลยนะครับ โดยปัจจัยเชิงบวกดังกล่าวนะครับทำให้ Q2 ปี 66 เนี่ย ช่วงที่เหลือของปี 66 มีปริมาณออเดอร์จากกลุ่มลูกค้าทั้ง 3 ภูมิภาคก็คือยุโรปอเมริกาแล้วก็เอเชียเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญนะครับ โดยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็น OEM หรือผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพื่อรองรับลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมโทรคมยานยนต์แพทย์แล้วก็อื่นๆนะสัดส่วนลูกค้าต่างประเทศอื่นๆเนี่ยคิดเป็น 90% ของยอดขายรวมเลยนะครับ มีการตั้งรุกธุรกิจนะครับอย่างเต็มกำลังนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับบริษัทมีเป้าหมายขยายธุรกิจให้ครอบคลุมในหลายภาคพื้นทวีปแล้วก็หลายอุตสาหกรรมมากขึ้นเพื่อหวังกระจายความเสี่ยงของธุรกิจแล้วก็สร้างความมั่นคงในระยะยาวดังนั้นเนี่ยมั่นใจภาพโดยรวมธุรกิจเนี่ยมีการเติบโตแน่นอนในทุกๆปี ส่วนปี 66 เนี่ยเขาตั้งเป้ารายได้รวมเนี่ยทำนิวไฮนะครับเติบโตไม่ต่ำกว่า 10-15% จากปีก่อนนะครับที่ 3.07 พันล้านบาทนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกราฟหุ้นกันนะครับ หุ้น TEAM นะครับ นะครับกราฟเนี่ยมีการขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือน พฤศจิกายนนะครับเมื่อวันที่ 14 ปี 22 เนาะแล้วก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจาก ราคาปิดที่ 4.76 นะครับขึ้นมา ยืนเหนือประมาณราคาที่ 10.0 10.7 นะครับที่ราคาสูงสุดเนาะแล้วก็มีการทำราคาสูงสุดอีกรอบหนึ่งในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับเมื่อ ต้นปีที่ผ่านมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการลดลงอย่าง ต่อเนื่องเลยนะครับโดยปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ 6.20 แล้วก็อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยด้วยนะครับคือราคาเนี่ยวิ่ง ขึ้นมา ทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยเนาะแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ลงต่อแล้วก็ทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยไม่ผ่านแล้วก็ลงต่อนะครับคาดว่าจะลงแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองกางฟิโบดู นะคาดว่าราคาเนี่ย ให้ไว้ที่ราคาที่จะวิ่งลงนะครับที่ผมมองก็คือแนวรับจะอยู่ที่ราคา 5.4 นะครับ หรือไม่ก็ อยู่ที่ 4.78 นะครับแต่ 5.4 เนี่ยผมมองว่า โอกาสโมเมนตัมตอนนี้นะมีโอกาสที่จะมาถึงได้นะครับ 5.40 นะครับดังนั้นหุ้น TEAM นะครับใครที่ต้องการสนใจอยู่ตอนนี้นะครับให้รอดูนะครับที่ราคา 5.40 นะครับแล้วค่อยช้อนซื้อนะหรือ อีกช็อตหนึ่งก็คือ 4.78 นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับถ้าหุ้นเนี่ยมี rate ที่มีการทำราคาเนี่ยที่ต่ำกว่า 3.78 นะครับอันนี้ให้ต้องคัดทิ้งนะครับเพราะว่ากราฟอาจจะเสียได้นะครับ ราคาแนวต้านนะครับเมื่อราคาวิ่งมาที่ 5.40 นะแนวถัดไปเนี่ย ผมอยากให้ดูว่ากราฟนะครับจะ วิ่งเลี้ยงตัว ค่อยๆเลี้ยงตัวขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น TEAM นะครับผม ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าว ITC นะครับออกสินค้าใหม่ดันรายได้ทะลุ 2.5 หมื่นล้านนะครับผม ข่าวนี้มาจากมิติหุ้นนะครับ ITC ลุยออกสินค้าอาหารใหม่นะดันรายได้เนี่ยทะลุ 2.5 หมื่นล้านนะครับ โบก คาดกำไร Q2 แกร่ง ลุยสินค้าใหม่หวังเป้ายอดขายในจีนเนี่ยฟื้นฟูรายได้ทั้งปีเนี่ยแตะประมาณ 2.5 หมื่นล้านบาทนะครับมาร์จิ้นแรงเนี่ยขอเป้าให้ที่ 36 บาทต่อหุ้น ITC โดยบล.เอเชียพลัสนะครับระบุว่าคาดกำไร Q2 ปี 66 เนี่ยจะฟื้นตัว Q on Q แต่ก็จะลดลงใน Year on Year จากแนวโน้มคำสั่งซื้อจากลูกค้าแล้วก็ Gross Margin ฟื้นตัวนะครับราคาปรับฐานไปแล้วเนี่ย 10% นับตั้งแต่ต้นปี 66 นะจนปัจจุบันเนี่ยกำไรสุทธิปี 66 เนี่ยแตะ 4,488 ล้านบาท เติบโต 2% Year on Year จากแนวโน้มปริมาณขายอาหารนะครับ แล้วก็ขนมสัตว์เลี้ยงเติบโตต่อเนื่องด้วยนะครับ PER ปี 66 เนี่ย 18 เท่าแล้วก็ซื้อแนะนำนะครับซื้อที่เป้า 36 บาท เขาคาดกันว่ารายได้ปีนี้นะครับจะแตะ 2.5 หมื่นล้านนะครับหลังอัพราคาแล้วก็มีการออกสินค้าใหม่ ขณะที่ทางผู้บริหาร ITC นะครับกำหนดเป้าหมายรายได้ปี 66 เนี่ยจะโตราวๆ 15-17% นะครับ year on year สู่ระดับ 2.5 หมื่นล้านบาทจากแนวโน้มการปรับเพิ่มราคาขายเฉลี่ยราว 5% และปริมาณการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ 10% นะครับจาก year on year จากการผลิตสินค้าใหม่อย่างอาหารสัตว์เลี้ยงขนมสัตว์เลี้ยงที่มีคอลลาเจนแล้วก็เจลาตินเป็นต้นโดย ITC เนี่ยเขากำหนดเป้า Gross Margin ที่ 25% นะครับในปี 66 นะครับทรงตัวนะครับจากปีก่อน ตั้งเป้า Margin 25% เนี่ยคาดหวังยอดขายในจีนนะครับพุ่ง ด้านพิชิตชัยวงศ์ปิยะนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารเปิดเผยว่าปี 66 บริษัทตั้งเป้ารายได้เติบโต 15% จากปีก่อนที่มีรายได้ 21,420 ล้านบาทนะครับแล้วก็คาดหวัง Gross Margin Gross Profit Margin นะครับราว 25% พร้อมตั้งเป้ายอดขายในจีนเนี่ยเติบโตในช่วง 3 ปีก็คือ 66 ถึง 68 เฉลี่ยอยู่ที่ 38.5% ต่อปีเติบโตเร็วกว่าตลาดเกือบถึง 2 เท่านะครับผมเดี๋ยวเราลองดูงบการเงินนะครับสำหรับ ITC นะครับ บริษัท iTel Corporation จำกัดนะครับ เมื่อปี 65 อยู่ที่2เซอร์สินทรัพย์นะครับ รายได้รวม 22,000 นะปีนี้เขาคาดว่าที่ 25,000 นะครับ กำไร เมื่อปี 65 อยู่ที่ 199 นะครับ กำไรสุทธิ 4,000 กว่าล้านกำไรต่อหุ้น 5.2 นะครับ อัตรากำไรสุทธิ 11 ราคาล่าสุดอยู่ที่ 21.40 นะครับปันผล ปี 66 ล่าสุดจ่ายที่ 93% นะครับ PBV 2.8 PE 16 นะครับ ราคายังสามารถไปได้ต่อนะถ้าดูอย่างนี้นะครับ ราคาเนี่ยถ้าเป็นไปตามข่าวนะก็จะไปได้ต่ออีกนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองมาดูกราฟกัน ว่า โอเค ถ้าดูตามแนวโน้มนะครับ ก็จะเห็นว่า ราคาเนี่ยทำนิวโลเมื่อวันที่ 2 พฤษภาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการไต่ไปที่ เส้นค่าเฉลี่ยเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับที่ 24 บาทเนี่ยเมื่อวันที่ 24 พฤษภานะครับ ก็คือภายในเดือน ขึ้นไปแตะ แนวโน้มเส้นค่าเฉลี่ยก็ไต่ลงมา แนวโน้มดูนะตอนนี้ เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ มีลักษณะที่ค่อนข้าง เป็นไปในทิศทางที่ลงแล้วก็ปากกว้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มโมเมนตัมนะที่ราคาปิดเมื่อวันพฤหัสที่1เนี่ย เอาดูวันที่1นะครับวันที่ศุกร์เนี่ยมันอาจจะสั้นไปหน่อย แต่ถ้าดูวันที่1กับวันที่31นะครับ จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันไต่อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยสีแดงเนาะ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มที่เราจะต้องให้มันผ่านไปก่อนนะครับ เอาสั้นๆก่อนเลยเนี่ยก็คือแนวโน้มนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 22.3 บาทเมื่อกี้เขาขอให้ราคาที่ 30 กว่าบาท ใช่ไหม เขาเคาะเป้าไว้ที่ 36 บาทนะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่า 36 บาท โบกมองไว้ที่ราคานี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างไกล ไกลพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราดูปัจจัยอื่นๆ เมื่อกราฟมีการเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาดูอีกทีนึงนะครับ แต่ตอนนี้ราคาเนี่ย ถามว่ามีโอกาสลงต่อไหมนะครับ โอเค ถ้าราคาเนี่ยไม่หลุดเส้นนี้นะ ถ้าราคาไม่หลุดตรงนี้นะครับ โอกาสขึ้นมีต่อนะ โอกาสขึ้นมีต่อ แต่นะตอนนี้โมเมนตัมเนี่ย ยังให้ในฝั่งขาลงเนาะ คือเทคนิคก็ยังเป็นลงอยู่นะครับ ถ้ามันอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ย แนวโน้มนะตอนนี้ อยากให้ นักลงทุนเนี่ยรอก่อนนะครับ คำแนะนำจากผมนะก็คือรอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้ กราฟเนี่ยมัน ทำแนว support นะครับแนวรับเนี่ยตรงจุด21 บาทเนี่ยให้มันแข็งแกร่งนะครับให้มันขึ้นแล้วก็ค่อยๆไต่ไป ประมาณนี้ ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับให้มันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวให้มันไต่ไปเรื่อยๆนะครับให้มันไต่ไปทีละระดับนะครับเดี๋ยวให้มันเป็นอย่างนี้นะให้กราฟถ้ากราฟมันเป็นอย่างนี้นี่ จะสวยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูก่อนนะครับนะตอนนี้เนาะเพราะว่าแนวโน้มที่มันจะหลุดแนว support เนี่ย มีนะครับมีเลยนะที่ราคา21 บาทเนี่ยมีเลย อาจจะลงมาจนถึง18 บาทอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับดังนั้นนะตอนนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อตรงนี้ก็อยากให้รอก่อนนะครับผม โมเมนตัมตอนนี้จะเข้ามา buy ซะทีเดียวก็ยังไม่มีนะครับ โอเคสำหรับหุ้น ITC มีประมาณนี้ ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นข่าวของหุ้น BGRIM นะครับฉายแววพลิกกำไรแรงลุยเพิ่มไฟฟ้า 10,000 เมกะวัตต์นะครับ ข่าวนี้มาจากมิติหุ้นนะครับ BGRIM ฉายแววพลิกกำไรแรงนะลุยเพิ่มไฟฟ้า 10,000 เมกะวัตต์ลุ้นผลงานปี 66 เนี่ยพลิกมีกำไร 2,086 ล้านบาท ปรับสัดส่วนแบ่งกำไรของโรงไฟฟ้า UV BGP พร้อมเดินแผนเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าพุ่งแตะ 10,000 เมกะวัตต์ในปี 73 บมจ. BGRIM Power โดยบล.หยวนต้านะครับแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาเปิดเผยว่ากำไรเนี่ยที่เขาคาดไว้ Q2 ปี 66 นะจะเติบโตต่อเนื่อง Year on Year แล้วก็ Q on Q แม้กกพ.จะมีการปรับค่า FT เดือนพฤษภาถึงสิงหา นะครับเพราะต้นทุนก๊าซธรรมชาติเนี่ยมีแนวโน้มลดลง Q on Q ตามราคาตลาดโลก การปรับสัมปทานของแหล่งก๊าซบงกช การปรับสัมปทานของแหล่งก๊าซบงกชนะครับขณะที่ปริมาณขายไฟฟ้าเนี่ยมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องตามปัจจัยฤดูกาลเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วก็มีลูกค้าที่เพิ่มขึ้น ลุ้นผลงานปี 66 นะครับกลับมาพลิกบวก ประกอบกับส่วนแบ่งกำไรของโรงไฟฟ้า UVB GP ที่ฟื้นตัวต่อเนื่องตามการฟื้นตัวของกำไรของไฟฟ้า SPP พร้อมคาดผลงานปี 66 เนี่ยพลิกบวกนะ 2,086 ล้านบาทจากปีก่อนขาดทุน 1,244 ล้านบาท เขาชี้เป้าไว้ที่ 50 บาทนะครับผม ชี้เป้า 50 บาทนะครับ ตั้งเป้า Net Zero Carbon Emission ภายในปี 93
คั่นเวลาสักครู่นะครับเมื่อชมคลิปดีๆจากเราไปแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กระทืบปุ่มติดตามให้กันก่อนนะครับขอบใจหลายๆครับ
ด้านนพเดช กรรณสูตนะครับเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสสายงานการลงทุนนวัตกรรมและข้อความยั่งยืน BGRIM เปิดเผยว่า บริษัทเนี่ยมีเป้าหมายในการเพิ่มกำลังการผลิตจาก 3,338 เมกะวัตต์นะครับณสิ้นปี 65 จะเพิ่มเป็น 4,700 เมกะวัตต์ในปี 67 แล้วก็เพิ่มเป็น 10,000 เมกะวัตต์นะครับในปี 73 พร้อมก้าวเข้าสู่เป้าหมายขององค์กรเนี่ย มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์นะครับหรือว่า Net Zero Carbon Emission ภายในปี 93 นี้นะครับ BGRIM กราฟยังไม่เป็นใจนะครับ ยังไม่เป็นใจให้ BGRIM ตอนนี้แล้วก็ราคาเนี่ยเพิ่งหลุดทำ new low เมื่อวันพฤหัสนะครับที่ผ่านมาก็คือ1มิถุนายนเนี่ยเมื่อวันพฤหัสทำ new low ใหม่นะครับ ในรอบ ตั้งแต่พยมานะตั้งแต่พยมาเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่วันที่16พยเนี่ยกราฟขึ้นมานะครับจากราคา36 บาทนะครับจาก36 บาท วิ่งไปจนถึงราคาสูงสุดเนี่ย42 บาทนะครับตั้งแต่พย ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งมาไต่ต่ำนะครับแล้วก็มีการทำนิวโล นะครับนิวโลนะครับก็คือก่อนนั้นเนี่ยมี support นะครับรองรับไว้ที่ราคาประมาณ 36.25 บาทนะครับแต่ตอนนี้ราคาได้หลุด 36.25 ไปแล้วนะครับไปปิดที่ 35.75 แล้วก็เมื่อวันศุกร์นะครับก็คือวันที่ 2 มีการปรับขึ้นมาที่ 36.25 ดังนั้นเนี่ยณตอนนี้กราฟที่เป็นแบบนี้ครับผมก็มองว่ามันจะวิ่งไปชนเส้นค่าเฉลี่ยเนาะ เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะลงมานะครับจะลงมารับราคาของหุ้น แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มที่ลงต่อดังนั้นถ้าดูแนวโน้มแบบนี้นะครับโมเมนตัมที่มี แนวทิศทางลงอย่างชัดเจนอย่างนี้นะครับผมก็แนะนำว่านักลงทุนอาจจะต้องรอก่อนนะครับรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ากราฟตอนนี้ยังไม่ เอื้ออำนวยนะครับให้กับ การลงทุนในการเข้าซื้อนะครับผมส่วนใครที่อยากคิดว่าจะเล่นระยะสั้นๆนะครับ มันก็อาจจะสั้นจริงๆนะครับก็คือราคาตั้งแต่ 36.7 36.25 นะครับไปจนถึง35 บาท นะครับ 36.25 ไปจนถึง 37 บาท ผมพูดผิดนะ ขออภัยด้วย นี่ตั้งแต่ราคา 36.25 ไปถึงราคาที่ 37.75 นะครับ แต่ผมมองว่าเดี๋ยวเส้นค่าเฉลี่ยก็จะไต่ลงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาน่าจะอยู่ตรงนี้ 37.25 นะ ใครที่เล่นสั้นก็อาจจะสั้นจริงๆนะครับ ก็ได้ส่วนต่าง 1 บาทประมาณนั้นนะครับ โอเค แต่ถ้าใครที่อยากลงทุน หวังกำไรระยะ ยาวๆ หรือคำใหญ่ๆเนี่ยควรรอก่อนนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับหุ้น BGRIM หุ้นสุดท้ายของคลิปวันนี้นะครับผม ก็ใครที่ ติดตามเรามาจนถึง EP 20 นะ ก็อยากให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเราจะอัปเดตข่าวเรื่อยๆ แล้วก็ใครที่ อยากจะดูข่าวอื่นๆนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นข่าวที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าก็จะมีการวิเคราะห์กราฟต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยมีความรู้เราเห็นแนวโน้มนะครับในการ แนวโน้มในการลงทุนนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราวิเคราะห์กราฟนะครับ เราก็จะวิเคราะห์แนวรับแนวต้าน ซึ่งมันก็จะมีแกลบอยู่นะครับ บางทีกราฟอาจจะวิ่งไปไม่ถึงอย่างเงี้ยเราก็สามารถนำเอามาใช้เป็นเป้าณปัจจุบันได้นะครับ ส่วนผมนะครับก็จะทำหน้าที่อัปเดตข่าวอัปเดตกราฟไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อยากรบกวนให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องแล้วก็เพจขี่ช้างช้อนหุ้นเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ EP ที่ 20 แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนำคลิปและความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ท่านผู้ชมควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับ จะจบคลิปแล้วนะครับ ว่าแต่กดไลค์กดติดตามกันหรือยังครับ ระวังจะพลาดความรู้ดีๆจากเรานะครับ ขอบคุณครับ